ก็เลยไงไง ฮะ สวยจังเลย สวัสดีค่ะ งั้นสัมภาษณ์ดีกว่ามาไกลไหมคะ มาจากลาดกระบัง ลาดกระบังลาดกระบังอยู่ไหนนะ อ๋อ ตรง ตรงลาดกระบัง สุวรรณภูมิไม่ไกลมาก มีใครไกลกว่าลาดกระบังไหมคะ 中国粉丝中国อันนี้มาจากประเทศจีน สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะ
เขาไป service ฝั่งโน้นก่อนค่ะ
แอบไกลอยู่นะ แอบไกลอยู่นะ ศรีสะเกษศรีสะเกษมีอะไรอร่อยคะ ไม่เคยกิน ไม่เคยกิน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ是中国人是泰国人คนไทย อ๋อ คนไทย สวัสดีค่ะ我来了มาแล้ว我来了哎好呀受不了长沙好久不见你是不是胖了เขาถามได้ว่า
จำเราได้ไหม Dark Crush เหรอ เนเน่บอกว่าให้เราไปฟัง Daft Punk กับ Instant Crush
ดาพัง Instant Crush เหรออ๋อ เราบอกเธอใช่ไหม น่าจะเคยบอกแหละ เอ๊ะ เป็นคำถามที่อันตรายมากเลยนะแบบเวลาคนถามอะไรเงี้ยว่า เฮ้ยเนเน่จำเราได้เปล่า แล้วก็แบบ เฮ้ยจำได้ วันเกิดเหรอคะ เอาเอาเวอร์ชันไหนคะ Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ชื่ออะไรคะ อ่ะ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ เคียน ต่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ好好看，好好看，走到哪儿？สวัสดีค่ะ สวยมากขอดังๆดัง สวยมากเลยค่ะ ๆได้ยินไหมได้ไหมไม่ สวยมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มานี่หน่อยไหม
ชุดปังมาก
สวยมาก สวยมาก
ขอบคุณ เฮ้ย รูปนี้คือไม่ได้ โทรศัพท์อีหยังวะอีหยังวะอะไร อะไร สวัสดีค่ะ
中国粉丝好想你。
เขาบอกว่าแฟนๆจีนคิดถึงเน่มาก อย่าลืมพวกเขานะคะ我听得懂，我就给你翻译，因为好多的泰国人朋友ขอบคุณค่ะ我也想你们ขอบคุณค่ะ啊好，马上马上สวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะรักค่ะรักค่ะเซ็กซี่มาก好性感对。